พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้เอาไม้เดียวนะ
เอาชองได้เถอะเด้อ
เออเอารถเอารถเออ
เนาะ
ข่อยน่ะบ่ได้จื้อ
ชื่อว่าน่ะ
นี่
บ่จื้อได้อถ้าตัวทักเนาะแป๊บหนึงเด้อเออหน้าขาวแท้เนาะ
ขาวโอ้โหแบ่งเยี่ยมเขา
เออม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่ ทำไมเนี่ยบุญบ้านเฮา
เออเพราะว่ามันบ่แม่นบุญใหญ่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าคนหลายได้บ่หาเนาะปกติ กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมาลิ้นบุญ
จื้อเพิ่น เด้อเด้ออยู่
พ่อน้องมะนาว <laughs> สบายดีก็น้องมะนาว ไปจังไหนมาจังไหนใช่ว่าไปไทยหั้นน่ะ
บื้นพูดวันนี้เพิ่นเดือดไปบื้น
มามื้ออื่น
มื่น
โอ้
เอาสบายดีเด้อทั้งน้องมะนาวเนาะใช่ว่าเจ้าไปไทยนะ
คิดว่าบ่
อ้าวมื้ออื่นวันนี้
มื้ออื่น
เออ
โอ
โอ้ทาง้บ่ถามว่าเจ้าไปไทยเด้อมื้อนี้นะ
ย
บ่
เจ้าหัวคันจักว่าสิข่อยก็ไปหาแล้วมื้อนี้เนาะ
เนาะ
ข่อยรถเหงาเบิดมื้อมื้อนี้โอ
เอาไป้หาเลาะหยังน้องมะนาว
ยตะ
ไปหาเราเองว่า
เนาะ
อยากกินลูกชิ้นน่ะบ่มีเงินซื้อว่ะ
หากะมาบ่
อยากกินลูกชิ้นค่ะบ่มีเงินซื้อแต่กระบะกระบ่แล้ว
เฮ็ดได้เสียงสิได้กินบ่นี่
ขอเจ้าเนี่ยเนาะ
ขอน้ำเพิ่นบ่ได้บ่
บ่หามี
บ่ขอแล้วเพิ่นบ่ให้
พกมาเพื่ออยู่
ไปเถอะไป
เออ
ไปขอเพิ่นน้องเพิ่นลองเบิ่งเนาะ
เอ อตะ จะเบิ่งเด้อบ่หาเอ้ยโอ้
ง่ายเนาะ
เพิ่นมากับอันแม่เพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ทักสาวมุกดาเนาะสบายดีทางสาวแก้ว
สบายดี
โดย
ยังบัดนี้คือกล้องคนอันได้บัดนี้
ฮะ เอาพาเพิ่นไปช้อปปิ้งก็
บ่
กินลูกชิ้น
อ๋อ
โดย
ท้องเห็นเนาะ
เออ ที่แรกเพิ่นทักแล้วจนบ่จื้อเออเดี๋ยวขอตัวไปหาเพิ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อเออ
ไปเบิ่งนู้นเพิ่นสิเอาหยังเด้บัดนี้
ตัว โหลูกชิ้นใหญ่แท้นะ
เอา
เออเอารถเอารถ
เอาเนาะ
เออ เออ ซื้อลูกชิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้เอาไม้เดียวนะ
เอาชองได้เถอะเด้อ
เออเอารถเอารถเออ
เนาะ
ข่อยน่ะบ่ได้จื้อ
ชื่อว่าน่ะ
นี่
บ่จื้อได้อถ้าตัวทักเนาะแป๊บหนึงเด้อจ่ายเงินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ถามไปดูเท่าไหร่น้องมะนาว
3,000
20,000ไม่ได้10บ่น่ะเออ
อืม
ค่ะ
จ่ายเงินให้เพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ
เออตะกินแล้วข้าวมื้อนี้นะ
กินกับตำทั่ว
เออหน้าขาวแท้เนาะ
ขาวโอ้โหแบ่งเยี่ยมเขา
เออ เออ โอ้ ผู้ทางแม่กับน้องเตอเอ้าสบายดีเด้อทางแม่เนาะ เอ
เออ
อ เออผู้ป้าหยอกหลานน้อยนะผู้ทางละบ่าวเพิ่น <laughs> อยากได้บ่
ฮะ
อยากได้บ่นี่
อุ้มนะ
อยากอุ้ม
ไปน้องมะนาว
เอาแล้ว
รอไปว่าพุ่นรอไปพุ่นอีกว่า
<laughs>
เอาว่า
ฮะ
เอาว่า
ก็บ่ให้เลยเนาะ
เพิ่นบ่ให้
เนาะ
เอออยากได้เพิ่นก็บ่ให้เด้อเนาะเออ สิใช้ไปทางใดหากะลงมาบ่โตน่ะนาว
ฮะ
หากะลงมาบ่
หากลงมาอีกเลย
เออ
น้องมะนาวไปว่าไปทอด
ไปจ่ายคนที่ตู้ไป
ฮะ อ๋อไปฟ้อนฟ้อนอยู่บ่ฟ้อนเป็นอยู่บ่
เอ
ฟ้อนบ่เป็นบ่ไป
อซื้อหยังซะนี่ฮึ
เนาะ
บ่ซื้อขนม เออโตเอาเงินเนี่ยเอาสิ เบิ่งเบิ่ง ไอ้จับกล้องถ่ายดูบ่ถ่ายเดี๋ยวเอาเงินให้หลานก่อน
ให้แล้วได้หมอยหน่อยนะขึ้นแล้วเนี่ย
เลย ฮะ
ขึ้นแล้วได้หมอยหน่อยดีกว่า
อ่ะปันกันคนละ10,000นั่นล่ะเด้อ
เนาะโดยอ่ะ
เออ ไปแล้ว <laughs>
ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เนาะ
เออ
ไปเลาะพุ่นบ่เลาะสุดพุ่นบ่
ไปรอกันรอไป
ไปเบิ่งดูทางสุด <laughs> เออ
หลาย คือว่างาน
เดี๋ยวพาไปรอกันเด้อ <laughs> เตอไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไปทางใดบัดนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบงานบุญแจกน้ำบ้านพ่อแม่พี่น้องเลย เตอ
พูดอะไร
ซื้ออะไร เบิดซำนี่บ่น่ะ
เออ
ทางนั้นเพิ่นขายเฉยๆน่ะคือมือแท้น่ะ
ไปเลยนะ
ขายหมักหมู
หมักหมู
ทั่ว
เออ เตอของอยู่ของกินเฮา อันนี้หาเป็น
ใครลูกเนาะ
บุญแจกในบ้านเนาะโอ้
งานเกิดคนกันยังหลายเนาะ
หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทั้งแม่กะสบายดีเด้อทั้งแม่เนาะ คิดว่าแม่ไป
ไผชวนมานี่ฮึ
อย่างมากคนน่ะมาบ่อยู่เฮิงนะผู้อื่นมายัน น้องชอบตามเพิ่นตลอดพ่อแม่นี่
เพิ่นบอกว่าจังโมงเพิ่นบอกนะ
7 โมง
7 โมงเช้าเลย
คือที่ยังตามเฮาเลย
ไปยืนอยู่แจพุ่นไป เออมายืนอยู่แจพี่
สิหลายแน่คน
<laughs> ม่วนบ่
อยู่อ่ะท่า
อุตส่าห์ว่ามื้อนั้นว่านอนหลับอยู่บ่นี่ฮึ
ฮะ
นอนหลับอยู่บ่นี่
รับอยู่
<laughs> ยันว่าเสียงตู้ดังเนาะเออเออ รอก่อนเราอ่ะ เออ รอก่อนแล้วจังหน่อยจังเมื่อเนาะ
ลองว่าหมากนี่ลองบ่ มาดึงลองมึงอยู่ว่าสายสิลงได้
บ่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 
บ่ลงบ่ต้องมาดิ
เอาได้บ่เอาได้ บ่ลิ้นได้เนาะ
หมากอันนี้เนาะ
เออ
คนห้องหมากหยังน้องมะนาว
เด้อว่าช่าง
อุ้ย
แม่นมาเชื่อ
ที่ว่าจะ
ไหวนะ
มากุ้งไก่
เออกูไกลวะ
มาเสด็จเลย
ได้ยินหรือเปล่าว่าฉันเนาะ
มันหมักอันดึงกึบกึบบ่เขาเนาะ
เออ
บ่เคยได้จะเคยแต่เขาดี
เออ บ่เคยดินจักเทื่อว่าซั่นเนาะ โต บัดนี้รอสิไปไสแน่นี่
เนาะไปเบิ่งตู้แล้วก็กลับแล้วก็เมื่อ
มาซำนี้ก็เมื่อ
เมื่อแล้ว
อยากเมื่อได้จ้ะ
<laughs> มีการถามแม่
ก็ยังอยากเมื่อได้น่ะ
มาที่นี่บ่ว่าสิเมื่อน่ะติ
มากินนี่เนาะ
เออ
มาเมื่อ
เออ
เคยนะหมู่น่ะเนาะ
เมื่อไวแต่เนาะ
เออ เออ
เมื่อหน่อยกันเด้อ
คนหลายเนาะบ่ทาเนาะ
นี่
โอ้อันมักกุ้งไก่กะหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตม่วนอยู่บ่นี่ บ่แม่นสิเกียมไปพรแท้จังนี่บ่หน้าคือขาวแท้เสื้อแดงไปลอยอยู่เนาะ <laughs> เออ
แต่ง
เออ <laughs> โดย
แจ็คเพิ่นอยู่บ่น่ะ
เออ
ไผน่ะ
หัวน่ะแล้วเด้น่ะเมียแล้วน่ะ
<laughs> เออ <laughs> เออ คนก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะอันนี้คันว่าบุญแจกธรรมดาได้นี่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อันนี้ที่ลงมาก็บ่เป็นหยังเพราะว่าใกล้เฮือนของสาวมุกดา
เรื่องของมุก
กินแล้วบ่ข้าวแลงมื้อนี้น่ะ
หรือว่าตรงกันข้ามกับเพื่อนน้องมะนาวก็ประมาณ
นาว
ฮะ
กินแล้วข้าว
2
ตอนแรกกินตำทั่ว
แลงมื้อนี้
ก็บ่ไกล
ตำบักถั่ว อ๋ออยู่ในกล่องหน้าขาวแท้เนาะ
หรือว่าเฮามาพ้อกับน้องมะนาวเพิ่นพอดี น้องมะนาวเพิ่นยังบ่ทันไปไทยเนาะหรือว่า
เออ
มื้ออื่นเนาะ
โอ้ยคันเจ้าว่ามื้อนี้ก็ลงมาหาแล้วมื้อนี้น่ะ
น้องมะนาวเพิ่นสิได้ไปไทย
เพราะว่าไปบวชกับเมื่อยเด้
โอ
มีนางเมื่อยเช้าเลยก็เป็นมื่น
้ โอ้มื้อนี้มื้ออื่นเดินทาง ไปจักคนนะไปนะ
ไปนะ
แม่น
ไป 7 คน
ป๋อ
ไปหาบ่นางปะคุณเนาะ
เออ อ่ะเดี๋ยวพาเพิ่นไปนั่งก่อนเด้อทางหญิงแม่เพิ่นเนาะ ใช่ นั่งนี่บ่ เพิ่นบ่ให้บ่ไปนั่งตันห้านเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่หั่นน่ะ
เพิ่นให้ได้น่ะเฮาบ่ได้เพิ่นให้ได้
<laughs> พาเราไปทางใดพาเราไปทางใดเออไปเลาะไปเลาะไปเออ ไปเลาะไปเลาะ <laughs> เออ โต เลาะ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  โต
น้องมะนาวกันเนาะ
<laughs> เออ
ขอบใจตู
ฮะ ป้าโตขันยายบอกว่าก็บ่ได้ขอบใจนะว่าซะ
ลืมหมดนะ น้องมะนาวผู้เตียง น้องมะนาวเตียงคุณป้าผม
มืดได้ว่าซะ
มืดบ่แจ้งอยู่สมุกเลย
มืด เออ <laughs> ฮะ เอาคือบ่ชวนแล้วรอก่อนบ่ถ่าย
เลาะบ่หาเลาะยังอ่ะ
เพลงก็อยากหลายอันเพลงก็อยากดังในหั้นนะเนาะ
มีแต่หมากอันนี้เนาะสมุกเนาะ
ไปรอมาชุบปะ
ไส
ได้อยู่
ไปใกล้ตู้เฮะ มัน
มันหนังมันติดคือกันเนาะ
ติดเลย อยู่แถวนี้ได้วันนี้ ตัว คนขายบ่ค่อยหลายปานใดเนาะส่วนหลายมีแต่อันหมากอันนี้หลายกว่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ ตัว ปกติมาเรื่อยอยู่บ่
บ่ได้มา
บ่ได้มา โอ้ กินแล้วเข่ามาน่ะ
อ้าวถามอีกแล้วอีกว่ากี่ตามทั่ว
ฮะ <laughs>
ตามทั่ว
ทางกันเพื่อ
เนาะสรุปแล้วไผเป็นบัดนี้ มื้ออื่นไปไทยเริ่มเดินทางมื้ออื่น
ดังแห้งเนาะ แม่นเดินทางปลอดภัยเด้อเนาะ
ช่วงเช้าๆเลยเนาะ
น้องมะนาวเดินทางปลอดภัยเด้อ
เออเลย
อย่าลืมของฝากเด้อ
ยังของฝากมื้อ
มียังแต่ของไม่เนาะ
<laughs> หมองไม้เกา
บาดนี้ มื้อได้กลับบัดนี้
คือว่าอยู่สองมื้อ
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีกับผู้ใหญ่บ้านดีกับเราให้เราเลื่อนไป
แล้วเลือดเนาะเลือดนัดเอาเนาะโอเคได้
โอ้
กับ
ไปกินมาชัดเจ็ดบ่
เออ
เลื่อนไปก็ได้
เลื่อนเอาเลื่อนเอาบ่เป็นหยังดอกเดียวให้
ว่าไปหาหมอเด้
แม่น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 เพราะว่าของโตมันเลื่อนบ่ได้เด้ของโตนี่
แม่น
เพราะว่านัดมื้อใดมันต้องไปมื้อนั้นเด้ ดีแล้วดีแล้ว ทั้งแม่ก็ไปนำแล้ววะทั้งแม่ก็
ฮะ
ไปนำแล้ววะ
ไป
เตอได้ค่ะ
เจออยู่เพื่อน
เผาเฮือน เผามาน้อย <laughs> เผามาน้อยว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเลย มาเที่ยวบุญ อันนี้ก็บ่ได้ไกลกันไปไหนเนาะกับเพื่อนน้องมะนาวเนาะใกล้ๆกัน
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่นก็กลับได้เนาะน้องมะนาว
ก็มานอนได้นี่
อยากนอนแล้วบ่กินยาบ่
โอ้ยกินยา
กินยา
กินยาก็จักหน่อยก็อยากเมื่อว่าซั่นเนาะ
โดย
มาแบบเที่ยวเบิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็พากันเมื่อเนาะ ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่ ทำไมเนี่ยบุญบ้านเฮา
<laughs> เพราะว่ามันบ่แม่นบุญใหญ่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าคนหลายได้บ่หาเนาะปกติน่ะโอ้
แม่น
อันนั้นได้เนาะผู้ โต
อ๋อเป็นตู้เนาะส่ง
ใช้ทางแม่ได้สาบัดนี้แม่หายบ่บัดนี้
นี่น่ะ
โอ้ทางหลัง <laughs> คิดว่าแม่หาย <laughs>
เอา10 นาทีเอาก็สิได้ไปไทยเนาะ เอาทางบ่าวถาสิได้ขอตัวกันเด้อนี่
เที่ยวเพื่อนเด้อ ฮะ
สิได้กลับแล้วมื้อนี้
ไปแล้วบ่บ่ท่า
กลับเลย
กลับแล้วหาเลาะแล้วมื้อนี้
โอ้เจ้าสิกลับก่อนน้องมะนาวบ่
แม่น
<laughs>
เอาสำบายดีน้องมะนาว โอ้ยสำบายดีเนาะ
อันนี้เคยกินอยู่บ่แซ่บบ่นี่นะ
แซ่บเล่น
ลูกชิ้นใหญ่นี่ได้อ๋อแต่กี้อะไม้5,000แต่กี้ บัดนี้ไม้10,000เลยเดี๋ยวนี้เนาะ แพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาไปรอหมองกู้ไก่ได้เมื่อปะ
สิเมื่อแล้วบ่ชวนแม่เมื่อได้บาดนี้
รอกู้ไก่ปะ
อยากเมื่อได้บาดนี้ เออเอา บัดนี้หาสิเลาะสิเมือพุ่นบ่บัดนี้
เมื่อพูดแล้วบัดนี้นะ
โอ้สิเมือแล้วแม่นบ่
เมื่อพูดกันได้เนาะ
ไปไปสาเอาสบายดีเด้อสบายดีป้าลุงนะสบายดีทั้งแม่เนาะ
เตรียมไปแต่เช้า
มื้อไปแต่เช้า เดินทางปลอดภัยเด้อ ไปเอาไปเบิ่งบุญเด้อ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  บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้ว กะสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องกะทางสาวมุกดากะ บ่จื่อน้องมะนาวเนาะถ้าเพิ่นมาทัก มาบุญบ่ว่าซั่นเนาะเพราะปกติกะทางสาวมุกดาก็บ่ค่อยได้ลงมาเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าอัน มาแหละก็คือใกล้เฮือนตู้พ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลย ลงมาเบิ่งจักหน่อยก็เมือกะต่างมาเยี่ยมมาหาทางตู้พ่อนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่นี่ก็สิได้กลับแล้วเนาะเพราะว่า มาพอ เล็กๆน้อยๆ เอาโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดากะสิได้ปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดกะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพอน้องมะนาวช่วง ค่อยค่ำยามแลงเพิ่นก็มาเที่ยวบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเอ้าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็ใกล้สิได้กลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคเอ้า ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี